เป็นต้อลมควรเลือกแว่นสายตาแบบไหนดี คลิปนี้หมอมีคำตอบค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชาค่ะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยคอมเมนต์ถามเข้ามานะคะว่าเป็นต้อลมควรจะใช้แว่นสายตาแบบไหนดี ที่จะช่วยปกป้องแล้วก็รักษาต้อลมเนี้ยให้มันดีไม่ให้เคืองตาแสบตานะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วอ่ะก็ไปฟังกันเลยค่ะ ต้อลมเนี่ยมันเกิดจากการที่เนื้อเยื่อบุตาขาวอะค่ะที่อยู่ข้างๆบริเวณตาดำของเราอะมันเกิดการอักเสบนะคะแล้วก็โตขึ้นแบบผิดปกติ มันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเนื้อเยื่อสีเหลืองๆชมพูชมพูหน่อยอยู่ข้างๆตาดำค่ะ ตัวต้อลมเนี้ยสาเหตุหลักๆเลยอะมันเกิดจากการที่เราเจอแสง ยู วี แสงแดดค่ะแล้วก็เกิดจากตาแห้งด้วย ผสมปนเปกันกับการเจอฝุ่นละอองทำให้ตาเนี่ยระคายเคืองขึ้น แล้วก็เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดต้อลมตามมานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นต้อลมนะคะจะรู้สึกระคายเคืองตา เหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในตา ตาสู้แสงไม่ได้ ตาแพ้แสงน้ำตาไหล หรือบางท่านก็จะมีอาการตาแดง แต่ว่าจะแดงเฉพาะบริเวณที่หัวตาหรือหางตา ตำแหน่งที่มันมีต้อลมอยู่อะค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ตอนแรกเราก็อาจจะเป็นน้อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าต้อลมมันโตขึ้น มันอักเสบขึ้นเนี่ย อาการเหล่านี้มันก็จะเป็นตลอดเวลาเลย ทำให้เราอะรู้สึกรำคาญ ไม่สบายตา แล้วก็เวลาเราออกไปข้างนอกเจอแสงแดดเนี่ย เราก็จะสู้แสงไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราจ้องคอมพิวเตอร์นานๆ บางทีเราก็จะทำงานไม่ไหว สิ่งเหล่านี้ค่ะจำเป็นที่จะต้องรับการรักษานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้ไปพบจักษุแพทย์ก่อน เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะให้พวกยาหยอดตาลดการอักเสบ แล้วก็ตัวน้ำตาเทียมอะค่ะมารักษาทำให้เราอาการดีขึ้น แต่ตัวต้อลมเนี่ยข้อเสียของมันเลยก็คือถ้าเป็นแล้วเป็นเลยค่ะ เราไม่สามารถที่จะผ่าตัดหรือว่าหยอดยาให้มันสลายหายไปได้นะคะ ดังนั้นเราต้องอยู่กับมันอย่างมีความสุขค่ะ อันดับแรกก็คือทำให้มันสงบก่อน ให้มันไม่อักเสบด้วยการหยอดยาเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราหยอดน้ำตาเทียมไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ยตาจะหายแห้งแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้น ตัวต้อลมก็จะอักเสบน้อยลง อันดับที่สองก็คือเราต้องป้องกันค่ะไม่ให้มีอะไรมากระตุ้นทำให้มันอักเสบ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือแสง ยู วี นั่นเอง ดังนั้นการที่เราจะตัดแว่นนะคะ เราก็ควรที่จะตัดแว่นที่ป้องกันแสง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่แว่นนี้แล้วอ่ะ มันก็จะได้กรองแสง ยู วี ไม่ให้ไปโดนดวงตาของเรา ทำให้ไม่ไปกระตุ้นตัวต้อลมนั่นเองค่ะ ดังนั้นแว่นนี้จะเป็นแว่นอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นแว่นสายตาหรือว่าแว่นกันแดดก็ได้นะคะ ขอแค่อย่างเดียวคือมีคุณสมบัติป้องกันแสง ยู วี เท่านั้นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้ถ้าเราตัดแว่นสายตาโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ชั้นเดียว หรือว่าเป็น progressive lens นะคะ ทั้งสองอันนี้มันก็จะมีการป้องกันแสง ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม option เช่นเพิ่มกันแสงคอมพิวด้วย หรือว่าเพิ่มเลนส์เปลี่ยนสีไปด้วยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอะสบายตามากขึ้น เวลาที่เราออกข้างนอกเจอแสงแดดจัดๆเนี่ยเลนส์มันก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเข้มทำให้เราซึ่งมีอาการแพ้แสงอยู่แล้วจากต้อลมอะสบายตามากขึ้น อีกทั้งตัวเลนส์มันก็ยังป้องกันแสง ยู วี ได้อีก หรือถ้าเราตัดเป็นเลนส์ป้องกันแสงคอมอะค่ะ เวลาที่เรานั่งหน้าจอคอม เจ้าตัวเลนส์เนี้ยมันก็จะป้องกันแสงสีฟ้าทำให้เราอะรู้สึกสบายตามากขึ้นเวลาที่เรามองคอม แล้วมันก็ยังป้องกันแสง ยู วี ได้อีก เพราะฉะนั้นตัวต้อลมก็จะไม่ได้โดนกระตุ้นขึ้นมา การรักษาต้อลมนะคะจำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือช่วยหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวินัยในการหยอดยา แล้วก็วินัยในการใส่แว่น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคด้วย อยากแนะนำว่าถ้าใครมีอาการดังกล่าวไปเนี่ยค่ะ ก็ให้พบจักษุแพทย์ก่อน แล้วก็ถ้าอยากจะตัดแว่นก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ร้านแว่นได้ เพื่อที่จะให้คุณหมอสายตาที่เชี่ยวชาญนะคะคอยแนะนำ ถ้าท่านไหนมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของต้อลมและการตัดแว่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามหมอมาได้ค่ะ หมอตอบเอง แล้วก็ถ้าท่านไหนอยากจะลองวัดสายตาปรึกษาก็เข้ามาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาค่ะ เรามีคุณหมอสายตาคอยแนะนำเลือกเลนส์แล้วก็เลือกกรอบที่เหมาะสมกับท่านนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.